ลาก่อนปี สองพันยี่สิบสี่ เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีเรื่องราวอีกนับร้อยนับพัน ให้เราได้พบเจอกันในปีนี้ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ปีใหม่ เรามาย้อนรอย recap เรื่องราวอีเวนต์ใหญ่ๆ ที่เกิดขึ้นใน Roblox ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กันครับ ปีใหม่นี้ผมขอเพื่อนๆตบคนละหนึ่งไลค์ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยล่ะ Robood Studio Present มหากาพย์ Roblox Event สองพันยี่สิบสี่ เนื้อหานี้เป็นการ spoil ไม่แหลกเท่าไหร่ และขออภัยสำหรับคำที่สุภาพด้วยนะครับวันที่ ยี่สิบหก มกราคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม Roblox Developer Challenge สองพันยี่สิบสี่ เป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นโดย Roblox เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนชุมชนนักพัฒนาเกมบนแพลตฟอร์ม เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้พัฒนาทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่นได้สรรสร้างเกมใน Roblox ภายในระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง โดยมีหัวข้อหรือธีมที่กำหนด ผู้ชนะในแต่ละหมวดหมู่จะได้รับบัตรของขวัญ Go Gift Global มูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ ต่อคนในทีม กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยพัฒนาทักษะผู้เข้าร่วม แต่ก็ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนผู้พัฒนาเกมทั่วโลกอีกด้วย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ในช่องแสนเพลินคิวนั่นเอง ก็คือช่องแสนเพลินสุดน่ารักนั่นเองนะ วันนี้น้องแสนเพลินจะมาทำกิจกรรมใน Roblox ก็คือกิจกรรม The Hunt twenty twenty-four
The Hunt สองพันยี่สิบสี่ ได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบห้า มีนาคม และสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม รวมเวลาทั้งหมด สิบห้า วันเต็ม Roblox ได้รวบรวมเกมยอดฮิตมากมาย ให้เราได้สัมผัสประสบการณ์สุดท้าทาย และล่าสมบัติ ในอีเวนต์นี้ก็มีเกมดังๆมากมายที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น Adopt Me, Brookhaven, Tower of Hell, Piggy และอีกมากมายหลายเกม รวมทั้งหมดทั้งสิ้น หนึ่งร้อย เกมถ้วน แต่ละเกมมาพร้อมกับภารกิจพิเศษ เพื่อรับรางวัลจากทางกิจกรรม และใช่ครับ มันฟรี กิจกรรมในแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไป ตั้งแต่การเก็บไอเทม การแก้ไขปริศนา ไปจนถึงการแข่งทำเวลาในเกม จุดประสงค์ของกิจกรรมนี้ไม่ใช่เพียงแค่การล่าสมบัติฟาร์มของฟรีเท่านั้น แต่ก็ยังสร้างความสนุกสนาน กระชับความสัมพันธ์ในชุมชน และก็เปิดโอกาสให้ผู้พัฒนาเกม โชว์ไอเดียสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ กิจกรรมนี้ได้รับความสนใจจากผู้เล่นเป็นจำนวนมาก ทั้งในแง่บวกและแง่ลบ ซึ่งความเห็นที่หลากหลายนี้ก็สะท้อนถึงความคาดหวังและประสบการณ์ที่แตกต่างกันของผู้เล่นในชุมชน Roblox ซึ่งจากภาพรวมความคิดเห็นของผู้เล่นที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ ก็พบว่ามีมุมมองเชิงบวกและเชิงลบ แต่โดยภาพรวมแล้ว กิจกรรมนี้ได้รับการตอบรับในระดับปานกลางค่อนข้างไปทางดี Roblox Developer Conference หรือ อาร์ ดี ซี สองพันยี่สิบสี่ จัดขึ้นในวันที่ หก และวันที่ เจ็ด เดือนกันยายน ที่ศูนย์การประชุมซานโฮเซ รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา งานนี้รวบรวมทั้งผู้พัฒนา ศิลปิน ทรี ดี แบรนด์ และอินฟลูเอนเซอร์จากชุมชน Roblox ทั่วโลก เพื่อเชื่อมโยง และเรียนรู้เกี่ยวกับฟีเจอร์ และผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมาย สุดทะเยอทะยานในอนาคต รวมไปถึงการประกาศเกมที่ได้รับรางวัลในแต่ละสาขาต่างๆ โดยจากภาพรวมเราก็ได้เห็นถึงทิศทางของ Roblox ว่าพวกเขาต้องการที่จะให้แพลตฟอร์มนี้กลายเป็นแพลตฟอร์มโลกเสมือนอย่างเต็มตัวจริงๆ ส่วนในเรื่องของการอัปเดตฟีเจอร์ ผมก็ได้พูดถึงช่วงนี้ไว้แล้ว ในคลิปวิดีโอผู้พัฒนาเกมที่ทำลายความศรัทธาของผู้เล่น กดที่ปุ่ม ไอ ได้เลยครับ อีกทั้งในงานนี้ก็ยังมี Roblox Innovation Award ซึ่งเป็นการประกาศรางวัลเกมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในสาขาต่างๆของแพลตฟอร์มอีกด้วย คุณปู่ครับ อะไรคือเกม Roblox ล่ะครับ <coughs> เดี๋ยวปู่จะเล่าให้ฟัง เรื่องมันเป็นอย่างนี้ The Classics เป็นอีเวนท์ที่จัดขึ้นเพื่อฉลองความเป็นเอกลักษณ์และประวัติศาสตร์ของ Roblox โดยมุ่งเน้นไปที่การย้อนรอยประสบการณ์เก่าๆ และการนำเสนอเกมคลาสสิกที่เคยได้รับความนิยมช่วงแรกๆของ Roblox ซึ่งรวมไปถึงเกมที่มีชื่อเสียงในยุคแรก ซึ่งอีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนท์ที่เกิดขึ้นในเกม The Classic โดยมีจุดประสงค์หลักในการให้ผู้เล่นรุ่นใหม่ได้รู้จักกับเกมคลาสสิกที่เป็นต้นแบบของ Roblox ในขณะที่ก็ยังคงสร้างความทรงจำและเสน่ห์ในเกมที่มีความหมายกับผู้เล่นที่อยู่มายาวนานแล้ว โดยมักจะเป็นการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน และสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ในรูปแบบที่ให้ความรู้สึกถึงความย้อนยุค และการเปลี่ยนแปลงของแพลตฟอร์ม The Hunt สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ห่วยแตกที่สุดในปีนี้ เป็นอีเวนต์พิเศษของ Roblox ที่จัดขึ้นในช่วงฮาโลวีนปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม และสิ้นสุดในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมมินิเกมต่างๆ ที่มีธีมเป็นฮาโลวีน เพื่อรับรางวัลพิเศษ รวมไปถึงการประกวดการแต่งกาย ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมการแข่งขัน การแต่งกายในธีมฮาโลวีนได้ โดยการออกแบบชุด และแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศของฮาโลวีน ผู้เล่นที่ได้รับการโหวตจากผู้เล่นคนอื่นมากที่สุด ก็จะได้รับรางวัลไปตามลำดับขั้นไป และในช่วงท้ายสุดของอีเวนต์ ก็จะเป็นการร่วมมือกันกับผู้เล่นคนอื่น ต่อสู้กับบอส ซึ่ง gameplay ในการต่อสู้ ก็คือการใส่เสื้อผ้าให้กับโมเดลที่อยู่รอบตัวของบอส ในมุมมองของผู้เล่น ก็มองว่าการออกแบบ gameplay นี้ช่างเป็นอะไรที่น่าเบื่อ และไม่สนุกเอาเสียเลย แล้วถ้าย้อนกลับไป ในกิจกรรมการประกวดการ capture รูปโมเดลของตัวละครในเกม และจะมีการโหวตเพื่อจัดอันดับรับของรางวัล แต่กลับมีผู้เล่นที่ไม่ได้สนใจในกติกาของอีเวนต์เลือกภาพที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวละครของตัวเองมาประกวด ควบรวมไปถึงการนิ่งเฉยของทาง Roblox ที่ไม่มีการแบน ไม่มีการเตือน ปล่อยให้มีแต่ภาพที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวละครของผู้เล่น กระจัดกระจายเต็มอีเวนต์ไปหมด ผู้เล่นหลายคนกล่าวว่านี่นับเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ที่ห่วยแตกที่สุดในปีนี้เลย และล่าสุดนี้กับกิจกรรม Winter Spotlight ซึ่งก็เป็นกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลฤดูหนาว ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สอง มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ในอีเวนต์นี้ผู้เล่นสามารถรับไอเทมด้วยการเปิดกล่องของขวัญที่พบในแผนที่ที่เข้าร่วม ซึ่งภายในนั้นก็บรรจุโทเค็นที่สามารถใช้แลกของรางวัลต่างๆได้ ซึ่งของรางวัลแต่ละอย่างก็สดใสเหลือเกิน
ก็คือช่องแสนเพลินสุดน่ารักนั่นเองนะ
โดยภายใน Winter Spotlight ก็จะมีการแจ้งไว้อย่างชัดเจน ว่ามีเกมไหนบ้างที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ ผู้เล่นสามารถเข้าไปทำภารกิจในเกมต่างๆ เพื่อรับของรางวัลในอีเวนต์นี้ แต่ก็รีบๆกันหน่อยนะครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันอีเวนต์นี้ก็จะจบลงแล้ว สวัสดีปีใหม่ครับ ใช่แล้วครับ เนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้มันจบเพียงเท่านี้แหละ ซึ่งสารตั้งต้นของคลิปวิดีโอนี้มาจากการที่ผมอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับปีใหม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำเรื่องราวอะไรดี ยอมรับตามตรงว่ามันฝืดจริงๆครับ โดยปัจจัยหลายๆอย่าง จึงทำให้คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่สั้นมากๆ ฉะนั้นต่อจากนี้ก็จะเป็นการบ่นซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ พร้อมกับการประกาศทิศทางใหม่ของช่องเรา เริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะ ก็เริ่มจากขอบคุณก่อนเลย ต้องขอบคุณเพื่อนๆ ที่มักจะเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ สนับสนุนผมอยู่เรื่อยมา จริงๆ ผมมีแผนอยากทำช่องนี้ตั้งนานมากแล้ว แต่ก็กลัวอะไรหลายๆ อย่าง แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าถ้าหากว่ากูยังกลัวอยู่อย่างนี้ พรุ่งนี้เช้าก็คงจะได้เอารองเท้ามาชุบแป้งทอด ผมก็เลยตัดสินใจทำช่องนี้ขึ้นมา แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าคลิปแรกของช่องนี้จะได้รับกระแสตอบรับที่ดีขนาดนี้ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ อีกทั้งในเรื่องของผู้ติดตาม ก็ไม่นึกเลยว่าภายในระยะเวลา สาม เดือน ผมจะสามารถทำยอดผู้ติดตามได้ทะลุ หนึ่งหมื่น Subscribe ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าไม่ได้ทุกคน ผมคงจะไม่ได้มายืนอยู่จุดนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ออมเอ็กออมด้วยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ช่องเล็กๆ ได้มีโอกาสทำงานร่วมกันกับช่องใหญ่ๆ และถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่าง ผมอาจจะไม่ได้ใช้วิธีการที่เหมาะควรจริงๆ ตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าผิดจริงๆครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ผมจะพยายามไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก เพื่อนๆจำคลิปวิดีโอที่ผมพูดถึงเกม Anime Adventure ได้ไหมครับ เผื่อใครไม่รู้นะ แต่ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ เกมนี้มันกลับมาเปิดอีกครั้งในวันคริสต์มาสที่ผ่านมา และใช่ครับ ผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลย แต่พอได้เล่นเกมนี้แล้วมันก็รู้สึกหยุดไม่อยู่ จากเดิมที่เคยเล่น Marvel Snap Zenless Zone Zero ก็กลายเป็นว่าผมแทบจะทิ้งทั้งสองเกมไปเลย ติดงอมแงมมากๆ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวเกมบูดให้ได้รับชมกันนะครับ และภายในปี สองพันยี่สิบห้า ผมมีแผนว่าอยากจะเปิด Membership ซึ่งก็จะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์เฉพาะ Member การได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร ซึ่งก็รวมไปถึงตารางการลงคลิปวิดีโอ ว่าผมจะวางคอนเทนต์อะไรไว้ในช่วงไหน เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้สปอนเซอร์ สามารถเลือกคอนเทนต์คลิปวิดีโอที่อยากจะเข้าไปลงโฆษณาได้ ว่าตามตรงเลย ผมรู้สึกเสียดายคลิปวิดีโอที่เพิ่งปล่อยออกไป ที่มันไม่อาจสร้างกระแสตอบรับได้ดีเท่าที่ควร นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมอยากจะวางแผนตารางการลงคลิปวิดีโอ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังหาข้อมูลอยู่ว่าสิทธิพิเศษสำหรับ Membership ผมสามารถให้อะไรกับพวกเขาได้บ้าง จะทำให้พวกเขารู้สึกคุ้มค่าได้หรือเปล่า ตอนนี้กำลังหาวิธีการอยู่ครับ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะเห็นอะไรใน Membership ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และในอนาคตผมจะพยายามหาจังหวะ live stream พูดคุยกับเพื่อนๆ หรืออาจจะเล่นเกม อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกที พอเอาเข้าจริงๆ คอมพิวเตอร์ของผมตอนนี้มันไม่น่าจะ live stream เกม Roblox ได้ เพราะว่าผมเคยทำไปแล้วรอบนึง มันกระตุกมากๆครับ ดังนั้นในช่วงแรกๆที่ผม live stream ผมก็จะไม่ได้หยิบเกม Roblox ขึ้นมาเล่น ผมก็อาจจะหยิบเกม Stardew Valley Marvel Snap หรือเกมอื่นๆที่ผมสามารถ live stream ได้ โดยที่ไม่เกิดปัญหาขัดข้องทางเทคนิค แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งรายการรีวิวเกมบูดเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก ที่มันไม่สามารถทำยอดวิวให้ได้ตรงตามเป้า ความหนักใจนี้จึงเกิดขึ้นใน อี พี ต่อมา ว่าผมจะสามารถทำได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่า และผมเห็นหลายคนที่คอมเมนต์กันมา ว่าอยากให้ผมไปรีวิวเกมนั้นเกมนี้ ไม่ใช่ว่าผมไม่อ่านคอมเมนต์นะครับ แต่บางเกมผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะทำจริงๆ ต้องขออภัยล่วงหน้าเลย และด้วยผลตอบรับใน อี พี แรกมันจึงยากมากๆ ที่ผมจะทำ อี พี ต่อมา แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ ยังไงซะผมก็จะทำอยู่ดี แต่มันก็อาจจะเป็นคอนเทนต์ที่อาจจะมีน้อยมากๆ จนถึงปานกลางในช่องของเรา ก็คงจะมีเรื่องแจ้งประมาณนี้แหละครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับใครที่รู้สึกว่าในปีที่แล้วมันไม่ใจดีกับเราเสียเลย ปีนี้หนักกว่าเดิมแน่นอนหยอกเล่นนะครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ใจดีกับทุกคนครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ พบเจอกันวิดีโอต่อไป โชคดีปีใหม่ทุกคนครับ